แต่ก่อนเปิดร้านอาหารครับ
ค่ะ
แล้วพอดีมาเจอวิกฤตโควิด ก็เลยมาเปลี่ยนแนวดู
อา อืม
ครับ
ก็เลยมาขายตลาดนัดอืม
ใช่ครับ
วันแรกก็คือปังเลยไหมคะ
ฟังเลยครับ
ปังเลยนะคะก็คือแบบก็เลยยึดอาชีพนี้มาเลยนะคะเก่งมากๆเลย
ใช่เลยใช่ครับ ปกติลูกค้าก็จะต่อแถว มีต้มแซ่บต้มขมแล้วก็ต้มแห้งฮะ
อืม
ต้มแห้งก็จะเป็นน้ำจิ้ม เป็นลวกจิ้มอะครับ
แล้วขายราคาเท่าไรคะ
ก็มีขีดละ40 บาท
ขีดหนึ่งก็จะทำเป็นต้มก็ได้จะเป็นแห้งก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปรุงให้ฟรีน้ำซุปฟรี
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตลาดนัดหน้ามอพะเยาค่ะที่จังหวัดพะเยานะคะเป็นตลาดตอนเย็นๆค่ะที่มีของกินเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้ค่ะโมจะพาไปดูร้านต้มแซ่บค่ะทุกคนซึ่งโมเห็นว่าคนเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็โมก็ไม่ค่อยเคยถ่ายแบบต้มแซ่บที่เป็นต้มแซ่บเนื้อเนาะเขาบอกว่าสายเนื้อเชิญทางนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะนั่นก็คือร้านราชาต้มแซ่บค่ะอยู่ด้านหลังนี้เองคนกำลังรุมเลย สายเนื้อเชิญทางนี้ต้มแซ่บต้มขมต้มแห้งนะคะ ทางด้านนี้เป็นหม้อน้ำซุปนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ตรงนี้เป็นบริเวณ ชิ้นส่วนของเนื้อนะคะ มีอะไรบ้างอาจารย์พ่อค้าแม่ค้า
นี่ก็จะเป็นเนื้อน่องลายนะฮะ
เนื้อน่องลาย
เปื่อยมากนะครับ
นี่เนื้อน่องลายโอ้โห
เนื้อน่องลาย
พ่อค้าอยากให้ยกให้ดูจังเลย
เนื้อน่องลายชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย
นี่เนื้อน่องลาย โอ้
นี่ก็จะเป็นเอ็นแก้วนะฮะ
เอ็นแก้วนี่อันนี้คนซื้อเยอะ
ครับผม แล้วก็จะเป็นพวกเครื่องในฮะ
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นไอกระเพาะ
อ่า
มีไส้
ค่ะ
มีม้าม มีปอด มีครบทุกส่วนครับ
ค่ะ มีครบทุกส่วนเลยนะคะ
ครับผม มีผ้าคีริ้ว
นี่ อ๋อโอ้โห โอ้
เปื่อยมากฮะ ต้มจนเปื่อยเลย
ต้มจนเปื่อยเลยนะคะ
ใช่ครับ มีต้มแซ่บต้มขมแล้วก็ต้มแห้งฮะ
อืม
ต้มแห้งก็จะเป็นน้ำจิ้ม เป็นลวกจิ้มอะครับ
แล้วขายราคาเท่าไหร่คะ
ก็มีขีดละ40 บาท
ขีดหนึ่งก็จะทำเป็นต้มก็ได้จะเป็นแห้งก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปรุงให้ฟรีน้ำซุปฟรี
ปรุงให้ฟรีเลยครับ น้ำซุปฟรี
โอ้โห นี่นะคะทุกคนสุดยอดมากๆเลยขายวันไหนบ้างแล้วกี่โมงคะ
ที่หน้ามอนี่ก็จะเป็นวันจันทร์กับวันศุกร์2 วันครับ เวลาก็อยู่ประมาณสักบ่าย 3 โมงถึง
ค่ะ
2 ทุ่ม
อืมค่ะแล้วขายมาประมาณกี่ปีแล้วอะคะ
ประมาณปีกว่าๆแล้วฮะ
อ๋อปีกว่าๆอ๋อมาเปิดเป็นร้านต้มแซ่บแห้งสายเนื้อยังไงคะ
ครับ แต่ก่อนเปิดร้านอาหารครับ
ค่ะ
แล้วพอดีมาเจอวิกฤตโควิดก็เลยมาเปลี่ยนแนวดู
อ่า อืม
ครับ
ก็เลยมาขายตลาดนัด
ใช่ครับ
วันแรกก็คือปังเลยไหมคะ
ฟังเลยครับ
ปังเลยนะคะก็คือแบบก็เลยยึดอาชีพนี้มาเลย
ใช่เลยใช่ครับ
นะคะเก่งมากๆเลย
ปกติลูกค้าก็จะต่อแถว
อ่า อ๋อปกติลูกค้าจะรุมเลยนะคะ แล้วเขาก็จะทำการใส่ผักค่ะนะคะ
เข้ามาดูก่อนได้นะครับ
แล้วก็ น้ำปลา อันนี้เรียกว่าต้มขมใช่ไหมคะก็คือใส่ดีไป
ใช่ครับต้มขมครับ
อ๋ออ๋อแต่จะไม่ใส่มะนาวใช่ไหมคะ
ไม่ใส่ครับ
อ๋อไม่ใส่มะนาวมีข้าวคั่วค่ะ อ่ะเดี๋ยวดูกันทางด้านนี้ค่ะ อืม อ่านี่
ขอบคุณครับ
นี่ โอ้โห
ถุงใหญ่ๆเลยนะฮะ
นี่ถุงเท่าไหร่นะจ๊ะพ่อค้า
อันนี้120 บาทครับ
120 บาทนะคะโหเป็นเนื้อน่องลายที่ต้องการเลยนะคะ อืมหอมมากๆนะต้มขม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรามาเลือกกันเลยนะคะก็คือหยิบจานมาก่อนเลยโมก็จะเอาเนื้อน่องลายนะคะ ไม่รู้ไม่รู้เลือกยังไงอยากเลือกมันเยอะๆหรือยังไงคะ
นี่
เนื้อน่องลายเขากินกันยังไงคะ
ติดเอ็นค่ะ
ติดเอ็นเยอะๆเนี่ย
อ๋อนี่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  อ๋อ
อร่อย เนื้อน่องลาย
อ๋อนี่นี่ติดเอ็นถึงจะอร่อยนี่นะคะ นี่เอาส่วนนี้ค่ะแล้วก็
เอ็นแก้วค่ะ
เนี่ย เอ็นแก้ว
จะเป็นเอ็นแก้วครับ
เอ็นแก้วชิ้นเบ้อเร่อเลย เอานี้แล้วกันเนาะเอาไหมนี่เนาะ แล้วก็ ไส้
ต้มแซ่บต้มขมค่ะ
ไส้ไส้ไส้ พ่อค้าไส้คืออันไหนคะไส้
อันนี้แหละครับ
อันเนี้ย
อันนี้จะเป็นไส้ใหญ่อันนี้ไส้เล็กนะฮะ
อ๋อ อ๋อไส้เล็กขมไหมจ๊ะเนี้ย
ครับผมไม่ขมนะฮะ
ไม่ขมค่ะ
ลองกินไส้
จะเป็นไส้หวาน
เออเนี่ยอยากกินไส้ดูนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวให้พ่อค้าค่ะ
เดี๋ยวมาชั่งตรงนี้นะครับ
ค่ะทำการชั่งนะคะ นี่ขีดละ 40
นี่4 ขีดฮะ
ก็คือ 160
4 ขีดนี่ใช่ครับ
โอเคค่ะ
นี่จะแยกน้ำไป
ปรุงไปเลยหรือว่าแยกน้ำคะ
แยกน้ำดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ
แต่อยากอะไรนะ จิ้มน้ำจิ้มมะ เอาเป็นจิ้มน้ำจิ้มได้ไหมคะ
จิ้มแซ่บกับขมเอาอันไหนคะ
ได้ครับ
เอาแซบค่ะน้ำจิ้มแซบ
ได้ค่ะ
ฮะ เอาแซบถุงหนึ่งขมถุงหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับขอให้บอกนะฮะ
อ๋อ ที่มาซื้อที่นะโอ้นี่นะ นู่น เออเปลี่ยนใจแล้วค่ะอันนี้เป็นน้ำจิ้มแซ่บอย่างเดียวแล้วก็ส่วนน้ำจิ้มขมเขาจะเลือกค่ะ
นี่ผมแยกน้ำไปให้นะฮะ
ได้ค่ะนี่เขาแยกให้อย่าพึ่งนะ
แยกน้ำซุปไปให้เลย
นี่ค่ะน้ำซุป นะคะ นี่ ขายกันอยู่2คนนะคะ ม่วน
นี่4 ขีดครับได้ไหม
น้ำจิ้มขมเขียนติดข้างถุงนะคะ
ค่ะ
ตีแยกน้ำหรือปรุงไปเลยค่ะ ได้เจ้า
เอายื่นให้พี่
ได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม
นี่นะครับ
ได้แล้วค่ะอันนี้160นะคะ เดี๋ยวเลือกอีกถุงหนึ่งเดี๋ยวเลือกอีกถุงหนึ่งนะจ๊ะ อ่า อืมอันนี้เขาก็ ทำเป็นอะไรคะ อ๋ออันนี้แยกน้ำเหมือนกัน นะคะ
แยกน้ำนี่ ไปถึงบ้านก็อุ่นร้อนๆอีกทีนะครับ
อ๋อค่ะ อืม อา ให้น้ำกันแบบ3กระบวยเลยนะคะพ่อค้าไม่หวงของเลยอะ อา วางไว้แป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ครับ
ได้แล้วค่ะ พี่ทำไปไหม
อา โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวให้แม็กเลือกบ้างนะคะ แม็กก็จะหยิบจานค่ะ ใส่กับแก้มอ้าวเลือกเลยนะคะ
แก้มก็ได้นะครับอันนี้
อืม
ได้ครับแบ่งได้นะ
อ๋อ
นี่ก็อร่อย
ต้มแซ่บต้มขมค่ะ
นี่จะเป็นม้ามนะฮะ
อืม
เอ็นแก้ว ใช่ครับ นี่เป็นเนื้อน่องลาย นี่ก็จะเป็นกระเพาะ
อืม
นี่ก็เป็นกระเพาะนะครับ
หมดนี่แล้วมีเติมอีกไหมจ๊ะพ่อค้า
มีครับ
มีค่ะ
มีเติมด้วยนะคะอา โอ้โฮแสดงว่าวันหนึ่งต้องประมาณกี่กิโลคะเนี่ย
วันหนึ่งก็อยู่ประมาณสัก60 ถึง 80 กิโล
60-80กิโลนะจ๊ะ
ใช่ครับ นิด
นี่
ต้มแซ่บต้มขมไหม
หนึ่ง 3 ขีด
3ขีด
120 บาทนะครับ
120นะจ๊ะอา
อันนี้ก็แยกน้ำไปไหมคะ
แยกน้ำค่ะ
ได้ค่ะ
ทำอะไรแม็ก
นี่ทำเป็น ปรุงเป็นต้มขมนะฮะ
ปรุงไปเลยเหรอคะ ได้ค่ะ
อา
เลือกเลยเจ้า
เลือกเลยจ้ะ
เลือกได้เลยจ้า อยากกินชิ้นไหนคีบมาเลยจ้า เดี๋ยวพร้อมปรุงให้เลย
ใส่ผักจ้าใส่น้ำปลา
ออกเผ็ด ออกเผ็ดหน่อย
ใส่ขมค่ะดีขม แล้วก็เผ็ดนะคะ พริก นะคะ นี่ แล้วก็ทำการใส่น้ำค่ะทุกคน
เข้ามาดูก่อนได้นะครับ
เลือกก่อนได้นะคะ
โอ้ขายดีนะ
นี่4 ขีดจ้ะได้ไหม140 บาท
ทั้งหมดเท่าไหร่
อันนี้120ก็140บอกกันแหละ
ค่ะ200
เป็นกี่บาทแล้ว ขอบคุณมากนะครับ เข้ามาดูก่อนได้นะจ๊ะ
ได้ค่ะ
นี่3 ขีดครึ่ง140 บาทครับ
ได้แล้วค่ะ
ต้มขมนี่ก็ขายดีนะคะต้มขมอะเนาะ
ครับ
อา
เป็นไรร้านนมมันปะ เดี๋ยวทางโน้นละครับ
<laughs>
พอดีวันนี้เจอแต่แบงค์พันหมดเลย
<laughs> โชคดีโชคดีค่ะ หยิบได้เลยนะเจ้า
เลือกได้แล้วครับ
อ่า
พี่มาเลยจ้า
นี่อ่ะแล้วดูลูกค้าเลือกกันค่ะ
140 บาทพอพี่ครับ บอก
อ่า
ไอ
ไม่หน่อยอ่ะ
เออ
อันไหนขายดีสุดจ้ะพ่อค้าบรรดาชิ้นส่วน
เอ็นแก้ว มันจะมีพวกไอเอ็นแก้วนะฮะอันดับหนึ่งเลย
เอ็นแก้วอันดับหนึ่ง
แล้วก็จะเป็นพวกไอเนื้อน่องลาย
อืม
ที่เหลือก็ลองลงมาฮะ
อ๋อค่ะแล้วต้มประมาณกี่ชั่วโมงคะถึงได้แบบ
ต้มประมาณ3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
ใช่ครับ
ต้มมาจากบ้านเลย
กว่ามันจะเปื่อย ใช่ครับ
อืม นี่เขาต้มมาจากบ้านเลยนะคะ
เลือกได้เลยจ้าพี่มาเลย
เลือกได้เลยนะเจ้า อืม
นี่100 บาทจ้า นี่เอาเป็นแซ่บหรือขมนี่ครับ ดูก่อนได้นะจ๊ะ
อืม
ต้มแซ่บต้มขมค่ะ ขอบคุณค่ะ
เขาจะมีจานใส่ให้นะคะแล้วก็ที่คีบไว้สำหรับเลือกนะคะ
ที่มันว่าง แล้วก็ น้ำต้นเนื้อ
นี่ แล้วคือหม้อต้มกันร้อนๆแบบนี้เลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะนี่เดี๋ยวโมก็กินในส่วนของเนื้อน่องลายก่อนเลยค่ะ มันก็ไม่ค่อยร้อนแล้วทุกคนมาถึงบ้านแล้วค่ะมันก็จะเป็นไข่ๆหน่อยๆ
อากาศเย็นด้วยวันนี้
อากาศเย็นด้วยค่ะฝนตก ทานเลยค่ะ เอ็น เอ็นดีมาก ชิ้นส่วนของเขานะคะ มีความ ไม่เหม็นค่ะ แบบเขาทำมาสะอาดอะค่ะ มันก็จะไม่เปื่อยมากยังมี texture ให้เคี้ยวค่ะ แต่ว่าเอ็นนี่คือเปื่อยละลายเลยนะคะ น้ำจิ้มของเขาก็มีความรสเค็มเผ็ดเปรี้ยวนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวโมชิมนิดหน่อยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ช่องโมมากิน Channel